สวัสดีครับพบกับช่อง MoMay on tour นะครับ วันนี้จะมาติดตั้ง เจ้า TPMS นะครับ ตัววัดลมยางนะครับ ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็สายชาร์จ ผมได้ทำการชาร์จเต็มแล้วนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ เป็นน็อต แล้วก็ประแจไว้สำหรับล็อกนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ทั้ง4ล้อนะครับ เรามาเปิดตัวเครื่องกันเลยนะครับ กดแช่นะครับ เราจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ FR เป็นล้อหน้าขวานะครับ RR ล้อหลังขวา FL ล้อหน้าซ้ายนะครับ แล้วก็ RL ล้อหลังซ้ายนะครับ เมนูต่อมามันจะเป็นองศานะครับ เป็นแบบองศากับฟาเรนไฮต์นะครับ ข้างล่างเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ ข้างบนเป็นองศานะครับ แล้วก็กด ปุ่มกลางครับ ตกลง ต่อมาเราก็มาตั้งนะครับ ว่าจะให้ค่าสูงสุดเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่ผมตั้งไว้ 46 นะครับ มันจะบวกลบทีละ2นะครับ 46 48 หรือว่า 46 44 อย่างเงี้ยนะครับ ต่ำสุดผมตั้งไว้ที่ 26 นะครับ ถ้าเราเอาสูงสุดแล้วเราก็กดตกลงไว้นะครับ แล้วก็มาปรับเป็นล่างสุด ปรับดูได้ครับ 24 ต่ำสุด 26 ผมตั้งไว้ 26 นะครับแล้วกดตกลงปุ่มกลางนะครับ แล้วก็เป็นองศาครับ PHI แล้วก็กดค้างนะครับกลับมาที่เมนูหลักนะครับ วิธีใส่แล้วก็เอาแหวนตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ หมุนเข้าไปลึกๆเลยนะครับ แล้วก็ หมุน ตัวเซ็นเซอร์เข้าไปนะครับ จะได้ยินเสียงลมนะครับ แล้วก็รีบหมุนเข้าไปนะครับเอาพอตึงมือนะครับ แล้วก็ ขันตัวนี้มาล็อกนะครับ ขันตัวนี้เข้ามาล็อกนะครับ กันมันหลุดนะครับ แล้วเข้ากุญแจที่เขาแถมมานะขันนะครับ แน่นแล้วก็พอนะครับ เดี๋ยวที่หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับ อีก3ตัวผมยังไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่อีก3ตัวกันนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดล้อหลัง ข้างซ้ายนะครับ ล้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ว่าใช้งานได้ไหม ถอดออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เตือนแล้วครับ พอเตือนเราก็มากดปิดตัวนี้นะครับ กด2ครั้งนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้มันบวกลบประมาณ1ปอนด์นะครับ ความเพี้ยนนะครับ ตัวนี้มันเป็นแบบรับแสงได้นะครับ ถ้าเรามาใส่แสงมันจะรับ เป็นโซลาร์เซลล์ครับ เห็นไหมครับ พอขึ้นเป็นรูปดวงอาทิตย์แบบนี้ก็คือมันชาร์จนะครับ ชาร์จจากตัว แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ หรือเราจะชาร์จแบบ เป็น USB ก็ได้นะครับ ชาร์จได้2แบบนะครับ พอเราปิดผมลองปิดไว้ครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่รับแสงมันก็ไม่มีรูปพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ลองเปิดดู เห็นไหมครับ อย่าลืมเก็บประแจตัวนี้ไว้นะครับ เวลาเอาไปเติมลมแล้วจะได้ใช้ถอดนะครับ นี่ผมก็ติดในรถเรียบร้อยนะครับ ติดตรงตำแหน่งกลางเลยนะครับ เวลามันโดนแสงอาทิตย์มันก็จะชาร์จเองนะครับ แต่ถ้ามันโดนแสงอาทิตย์หน้าจอมันก็สว่างขึ้นมานะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ หน้าจอสว่างขึ้นมา พอไม่มีดวงอาทิตย์มันก็จะ drop ลงนะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้รถมันก็จะดับไปเองนะครับ พอรถมีการสั่นสะเทือนมันก็จะติดขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ฟังก์ชันก็จะมี วัดลมยางนะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิแต่ละล้อนะครับ ว่าอุณหภูมิอยู่ที่กี่องศานะครับ แล้วก็รับ แสงแดดนะครับ จากโซลาร์เซลล์ข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จเป็น USB ก็ได้นะครับ ชมคลิปเสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ไปลองนะครับ แรงดันลมยางขึ้นไป 47 เลยนะครับ ล้อหลังซ้าย 46 นะครับ อันนี้มันเตือนนะครับ มันร้องเตือน อุณหภูมิไปที่ 48 แล้วครับล้อขวา ล้อนี้อุณหภูมิ 47 นะครับ ถ้าไม่ติดเราก็ไม่รู้นะครับว่า ยางเรามีความร้อนหรือว่า แรงดันลมมันผิดปกติหรือเปล่านะครับ ตอนแรกผมเติม 42 นะครับ เดี๋ยวนี้มันแรงดันมันขึ้นมาถึง 47 เลยนะครับ